45 กิโลป้ายหมี156 6,500 บาทค่ะ
56
อันนี้ไปแบบรวดเร็วเลยลูกให้ลูกค้าดูเลยเจอแบรนด์ก็ว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องก่อนนะแม่นะเดี๋ยวหนูขยับกล้องให้ก่อนให้เจอใกล้ๆ sport bra บาร์สวม
ป้ายฟูดค่ะแม่
นะคะ sport bra บาร์สวมมีแบรนด์ออกด้วยอุ้ยของฟุต
ป้ายฟูดค่ะ
แรงมาก
แรงมาก
sport bra บาร์สวมหัวลูกค้า นะคะ ใครจะ F รีวิวเหลือ 6,000 ถ้วนมีแค่ลูกเดียวเท่านั้นจำนวนตัวไม่ต้องพูดถึงก็น่าจะแตะๆอยู่ประมาณ300บวกลบ นะคะจำนวนตัวเยอะมากไอหนูลูกเซนเซเรียง sport bra แบบนี้ให้พี่หน่อยเซนเซเรียง sport bra แบบนี้หน่อยมีเป็นแบบเนี่ยค่ะบาร์บน top bra แบบนี้ด้วยแนวออกกำลังกายแนวออกกำลังกายค่ะพี่นะคะจัสติกสปอร์ตนี่ sport bra สวมค่ะพี่ใครไม่เคยดูรีวิวงานอเมริกา
อาดิดาสค่ะ
นะคะเทคฟิตงานไดฟิตนะคะอาดิดาสแบรนด์กีฬามีออกนี่คิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่
สีสวยด้วยไซส์ใหญ่มีผสมนะคะใครอยากได้กระสอบนี้ CF ได้เลยลูกรีวิวลูกเดียวเท่านั้นแชมเปี้ยนค่ะนะคะบางตัวอาจจะมีตำหนิส่วนใหญ่
แชมเปี้ยนค่ะ
sport bra ที่หนูจะเจอนะพี่นะคือฟองน้ำไม่ครบมีบาร์สวมด้วยมีสไตล์บาร์สวมด้วยโอ้ยไนกี้
ไนกี้ค่ะ
big logo ค่ะ
สวย
นะคะแล้วก็ไนกี้อีกแล้วจ้ะพี่45
ไนกี้ค่ะ
โล 6,500 เอาได้เอาจ้ะ เอาได้เอาเลยนะคะตัวเล็กตัวน้อยคลาสไซส์อกเล็กอกใหญ่ไปเลยแล้วก็จะมีแบบงาน top bra ไปด้วยอ่ะหนูโชว์ได้เลยลูก Under Armour ใส่โยคะออกกำลังกายฟิตเนส นะคะโยคะออกกำลังกายฟิตเนสแบบ top bra sport bra เต็มตัวอย่างเงี้ยค่ะพี่มีผสมไปด้วยนะคะลูกค้ามีแค่หนึ่งลูกเท่านั้นประมาณ300กว่าตัวได้ประมาณนี้นะคะแบรนด์ออกรัวมากเป็นงานกีฬานะคะแบรนด์กีฬาออกเยอะเนี่ยแชมเปี้ยนลูกค้า
แชมเปี้ยน
นะคะป้ายฟุตมาบาร์สวมเกาะอกมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ว่ากันไป
อันเดอร์อาร์เมอร์ค่ะ
Under Armour ค่ะ สวยมากขอบสปอร์ตขอบสปอร์ตเขาเป็นแบรนด์อย่างนี้นะลูกค้านี่สวยมากอ้าวใครจะ F รีวิวว่ามาลูกค้ามีแค่ลูกเดียวนะคะหรือตามไป F ย้อนหลังแม่จะได้ส่วนลดแค่300 บาทนะคุณพี่ได้แค่300 บาทนะถ้า F หลังจบไลฟ์แล้วมีแค่ลูกเดียวด้วยใครเป็นสาวกงานชุดชั้นในเครื่องในยกทรง sport bra วันนี้ยกงาน sport bra นี่ Dri-FIT มาอีกแล้วแชมเปี้ยนก็มา
แชมเปี้ยนค่ะ
นะคะ คัดแบรนด์ได้เยอะแล้วก็สภาพดีด้วยนะลูกค้าป้ายหมีอ่ะไม่มีรุ่นนี้ไม่มีเบอร์2เบอร์3มีเบอร์เดียวเลยสภาพดีค่ะพี่สภาพดีสวยนะคะบางตัวใส่เป็น top bra ได้เลยแบบว่า feel แบบใส่เดี่ยว กับกางเกงยีนใส่แทนได้เลยลูกค้านะคะแบรนด์ออกรัวๆจำนวนเยอะมาก เยอะมากลูกค้า pink ก็คือพวก Victoria's Secret Nike big logo Adidas เนี่ยไนกี้จะออกหลายตัวนะ Nike Dri-FIT นะคะงาน Dri-FIT งาน สปอร์ต นะคะ ประมาณนี้เป็น feel ทรงกล้ามทรงใส่เดี่ยวทรงใส่ควายโอ้ยออกหลายทรงลูกค้า sport bra ตัวนี้งานหายากนะแม่นะเมื่อวานมีลูกค้าถามอยู่ sport bra ดูไลฟ์ทัน F เลย ปิดไลฟ์ลงไลฟ์แม่จ๋าหนูมีแค่ลูกเดียวนะคะหนูมีแค่ลูกเดียวนะลูกค้า หมดแล้วคือ ไม่รู้ว่าจะมีงานตัวนี้มาเพิ่มอีกหรือเปล่าเพราะว่า rare item จริงๆ นะคะเพราะว่า rare item จริงๆพี่45กิโลค่ะ45กิโลมันจะได้อยู่ประมาณ300กว่าตัวได้300ในนี้หนูตีต่ำๆให้ก่อนนะแม่ ตีต่ำๆให้ก่อนนะแม่แต่ปกติมันก็ได้เกินอยู่แล้ว400กว่าตัวมาแน่นอนอันนี้ตีเผื่อเสียเผื่อขาดไว้ก่อนเอเวีย ซิปหน้าสวยนะ sport bra ที่เป็นทรงซิปหน้าอย่างเงี้ยสวยแซ่บมากนะคะสายสปอร์ตก็มีนะคะบราสวมมีผสมไปด้วยนะคะแต่หลักๆออก sport bra แบบนี้เลยค่ะ plus size นะเล็กใหญ่อกเล็กอกใหญ่ผสมเลยไม่ได้ออก oversize ล้วนลูกค้า ลบภาพจำงานอเมริกาที่แบบว่าเคยเปิดแล้วได้แต่อกใหญ่ๆนะคะตัวเนี้ยไซส์ปกติเลยเล็กใหญ่ผสมแล้วก็จะมีแบบงานเต็มตัวแบบนี้ผสมด้วยนี่ไนกี้นะคะ Nike Dri-Fit ค่ะ
ไนกี้ค่ะ
ไนกี้อีกแล้ว แบรนด์ออกรัวอยู่แล้วตามสไตล์งานอเมริกา แบรนด์ออกเยอะนะแชมเปี้ยนไนกี้อาดิดาสนะคะหลักๆที่ออกรุ่นนี้นะเนี่ยแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเยอะมากลูกค้า
สวยค่ะแม่
เยอะลูกค้าได้เยอะมากงานเครื่องในอ่ะต้องใช้เวลารีวิวทีไรนะต้องใช้เวลาตลอดเลยนะคะ สีพื้น feel แบบใส่แทนยกทรงนะ ใส่แทนยกทรง sport bra โยคะออกกำลังกายก็มีนะคะพุท แบรนด์กีฬาออกเยอะหน่อยเน้น พี่ขอ energy หน่อยลูกเร็วนิดนึงลูกเร็วนิดนึงงานมันเยอะนะคะ งานมันเยอะลูก เดี๋ยววันนี้รีวิวไม่เสร็จ นะคะ เปิดชามัวหน่อยยังไม่ได้เบิกมาเลยค่ะพี่ น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะถ้าได้รีวิว นะคะ ชามัวเหลือรหัสอะไรอ่ะ จะมีแต่ YC แล้วค่ะพี่จะเหลือแต่ YC แล้วพี่เกด Nike Big Logo นะคะ ไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นอ่ะหนูทักให้แอดมินทักส่งข้อความหาลูกค้าได้เลยค่ะนะคะให้แอดมินทักหาลูกค้าใครคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะพี่นะพี่คอมเมนต์ใครไม่ขึ้นแอดมินไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครพี่จ๋าทัก inbox สอบถามเพิ่มเติมกับน้องแอดมินด้านหลังได้เลยนะน้องแอดมินหลังบ้านทักมาหาว่าไม่เห็นคอมเมนต์ลูกค้านะคะไม่เห็นคอมเมนต์ลูกค้าลูกนะคะอ่ะสปอร์ตบาร์หนูโกยเลยลูกโกยมาเลยโกยมาเลยโกยมาเลยจ้ะนะคะโกยมาเลย ลุยพูม่าสวย แชมเปี้ยนออกเยอะมาก
เฮ้ยอัน
แชมเปี้ยนออกเยอะวันนี้ทำรีวิวให้แล้วนะลูกค้าเดี๋ยวตามไป F กันหลังบ้านเด้อสปอร์ตบาร์ตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวตามไป F สปอร์ตบาร์กันนะลูกค้านะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นคอมเมนต์มันไม่ขึ้นใครสั่งของตัวไหนมานะพี่นะ ถ้าหนูไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ตามไปสั่งกับหลังบ้านได้แม่อุ้ยขอบสปอร์ตสวย นะคะตามไปสั่งกับหลังบ้านได้ค่ะพี่สปอร์ตบาร์ B201 นะคะ B201 เหลือแค่ลูกเดียวแล้วลูกค้าเหลือแค่ลูกเดียวแล้วค่ะนะคะมีแค่ลูกที่โชว์เลยอยากดูยกทรง KWE จัดไปเดี๋ยวมีโอกาสมาเปิดรีวิวให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวหาเวลามาเปิดรีวิวให้ค่ะพี่
แม่
นะคะ CK Reebok เนี่ยแล้วยางเดิมๆลูกค้านะคะสภาพดีนะยางตายเสียซักซ่อมหนูจะตีให้อยู่ประมาณ ไม่เกิน 20 หรือ 15% 20% ไม่เกินนี้ค่ะนะคะแต่ตัวนี้สภาพดีนะดูจากหน้ากล้องได้เลยนะคะชุดว่ายน้ำโซนชุดว่ายน้ำชุดงานกีฬาออกกำลังกายพวกป้ายหมีอ่ะทำมาดีมากทำดีมากลูกค้า ขอบสปอร์ตจะเยอะเนี่ยออกส่วนใหญ่เป็นสปอร์ตบาร์แต่จะมีติดผสมพวกบราสวมนะคะติดผสมไปด้วยนิดหน่อยลูกค้าดูจากในรีวิวได้เลยดูจากในรีวิวที่โชว์ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ45 กิโล 6,500 บาท F หน้าไลฟ์ F ก่อนปิดไลฟ์แม่ได้ส่วนลด6ได้เลยส่วนลด500 F หลังบ้าน F ตามหลังแม่ค่ะจะได้เป็นส่วนลด300 บาทนะคะลูกค้าอยากได้แบบไหนอยากเอาส่วนลดมากน้อยแม่ค่ะตัดสินใจ F ได้ F เลยนะคะของสวยๆมีน้อยคุณพี่มีจำนวนจำกัด ป้ายหมีอ่ะมีของเยอะมากแต่ว่ารหัสแต่ละรหัสจะมีน้อยแค่อย่างละลูกสองลูกเท่านั้นนะคะถ้าเห็นรีวิวสวยถูกใจแล้วอย่าคิดนานแม่ F ได้ F เลย นะคะสวย F ได้ F ลูกค้ามีเกาะอกเนี่ยผสมไปด้วยที่พลอยบอกบาร์สวมพวกเกาะอกหรือแบบงานใส่เดี่ยว crop bra นะคะมีผสมไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าขาดูรีวิวแล้วถ้าชอบรีบ F ได้เลยเดี๋ยวมีเปิดงานอะไรต่อนะคะ น้องเห็นมีกระสอบเสื้อยืดแขนยาวพี่จ๋ามีเสื้อยืดแขนยาวมาแล้ว เสื้อยืดแขนยาวมาแล้วลูกค้า นะคะเสื้อยืดแขนยาวมามีอะไรอีกไม่รู้เยอะมากเมื่อเช้าลิสต์ไปเยอะมากเลยลูกค้าเสื้อกัน UV มีคนอยากมีพี่เล็กขอเสื้อยืดขาว WT มาด้วยนะคะมีขอเสื้อยืดขาว WT มาด้วยนะคะยืดขาวเดี๋ยวหาเวลารีวิวให้เนี่ยยืดขาวจริงอยู่แค่นี้พี่แต่ว่ามันติดกระสอบแพ็คบังอยู่เอาออกมาไม่ได้นะคะใหม่ป้ายห้อยมีผสมจ้ะสติกเกอร์ป้ายแบรนด์เขายังผสมอยู่เลยพี่นะคะพูม่า Calvin Klein Adidas Nike นี่ออกเยอะ อ่ะมีพี่สนใจ454ใช่ไหมมันจะมี454เบอร์1แล้วก็454ดอกจันค่ะพี่มันจะเป็นงานคนละเบอร์นะแม่นะ454ธรรมดากับ454ดอกจันพี่จ๋าแจ้งรหัสกับแอดมินให้ถูกเบอร์เด้อนะคะแจ้งรหัสกับแอดมินให้ถูกเบอร์นะ มีดอกจันไม่ดอกจันต่อท้ายนะพี่นะแจ้งให้ถูกเบอร์หรือว่าแคปไลฟ์สดตอนที่ติดรหัสตอนนั้นน่ะพี่ขาทักสั่งซื้อกับน้องหลังบ้านได้นะคะเหมือนกับตอนนี้ที่รีวิวงาน
ใช่มันแยกแบรนด์นะ มันแยกแบรนด์แยกนะ
หนูแยกไว้แล้ว
B156 สปอร์ตบาร์นะลูกค้านะเหมือนที่รีวิว B156 สปอร์ตบาร์นะลูกค้า
เดี๋ยววันจบเขาถ่าย
ก็
เขาถ่าย
เดี๋ยวค่อยก็ได้
เดี๋ยวปักหมุดก่อนปักหมุดได้ไหมตัวนี้
เก็บไปแล้ว มีอันนี้ที่พี่แยก
นะคะ แคปไลฟ์สดไว้ก่อน เดี๋ยวหารีวิวไม่เจอเดี๋ยวมาย้อนหากันไม่เจอลูกค้า ประมาณกี่ตัวพวกสปอร์ตบาร์จะเฉลี่ยประมาณ300ตัวค่ะพี่ประมาณนะประมาณ300ประมาณ300ตัวลูกค้า สนใจ F รีวิว F ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ฟิลล่าค่ะ
มีแค่ลูกเดียวนะพี่ลูกใหม่รหัสสปอร์ตบาร์หนูไม่มีแล้วสปอร์ตบาร์เหลือแค่รุ่นเนี้ยรุ่นสุดท้ายเลยนะคะเหลือแค่รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายเลยสปอร์ตบาร์มาน้อยของ rare นะพี่นะของ rare นะพี่ของ rare สปอร์ตบาร์ F ได้เลยนะคะ เทคฟิตไดฟิตมาหมดลูกค้างานกีฬาออกเยอะแบรนด์กีฬาไนกี้อาดิดาสออกเยอะเควินคงเควินคาย แล้วไซส์เป็นไซส์แบบว่า S M L XL อ่ะลูกค้าอกเล็กอกใหญ่ผสมกันเลยอกเล็กอกใหญ่ผสมกันเลยจ้ะพี่นะคะมีงานตัวไหนอีกน้องลูนเอาไว้นี่พี่หน่อย128 LS ลงท้าย128 XL LS อยากเปิดเสื้อเชิ้ตแขนยาวชายลูกค้า เดี๋ยวหนูเปิดเสื้อเชิ้ตแขนยาวชายให้ รีบอกค่ะ
รีบอกค่ะ
แบรนด์ออกเยอะมากลูกค้าอันนี้คือเปิดรีวิวให้ชมแล้วนะใครอยากดูรีวิววันนี้ดูได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวตามไป F ย้อนหลังกันได้กับงานสปอร์ตบาร์ค่ะพี่ตัวนี้งานสปอร์ตบาร์ป้ายหมีนะรหัส B156 ค่ะพี่ป้ายหมี B156 ตัวนี้ 6,500 บาทนะคะ 6,500 บาทป้ายหมีใครอยาก F ตามไป F ย้อนหลังกันนะลูกค้านะเดี๋ยวจะไปต่องานตัวถัดไปกันจ้ะเดี๋ยว